เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเปิดแชตเดือดตอบแม่เกตุกลางดราม่า หลังถูกกล่าวหาว่าไม่เคยให้เงินเดือนและไม่เคยดูแลแม่จริง ภายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ชื่อของนักร้องสาวชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตุ ได้กลายเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่อคุณแม่ของเธอหรือที่แฟนคลับรู้จักกันในชื่อแม่เกตุ ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน TikTok พูดถึงปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกสาวคนดังอย่างเปิดเผย ซึ่งประเด็นที่แม่เกตุกล่าวถึงนั้นมีทั้งเรื่องเงินทอง บ้านกับรถและความรู้สึกที่แม่มีต่อลูกสาว ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการเปิดแผลดราม่าครั้งใหญ่ ที่เคยซ่อนอยู่ภายใต้ภาพครอบครัวอุ่นที่หลายคนเคยชื่นชม แม่เกตุกล่าวในไลฟ์สดว่า เธอไม่ได้รับเงินเดือนจากลูกสาวตามที่หลายคนเข้าใจ โดยมีบางฝ่ายพูดกันว่าแม่ของเจนนี่นั้นได้เงินเดือนถึงเดือนละหนึ่งแสนบาท ซึ่งแม่เกตุปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่เป็นความจริง โดยยืนยันว่าเธอไม่ได้รับเงินจำนวนนี้มานานแล้ว และยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาตนเองก็พยายามดูแลตนเอง หาเงินด้วยวิธีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหวย